เอา
ครับ
จบเกมครับผม
บอกให้ไปเอาดินเลยเดี๋ยวค่อยไปพร้อมกัน
ครับ
พอดินมานี่ก็ไปพร้อมกัน
เดี๋ยว
จบเกม
ขึ้นก่อนขึ้นให้ได้ก่อน
เที่ยวที่ 3ครับผมของการ
ว่า
ขับเจ้าเนวินครับผม โอ้ดูเหมือนหนักนะครับนี่ หนักทั้งหมดเลยแหละ ดินน่วมครับดินน่วม
ตอนนี้ก็คุณมาบอก
มันดูแล้วก็
ทานครับ
เดี๋ยวรถไถมาดันดูว่าจะขึ้นไหมครับ
เดี๋ยวไปพร้อมกันครับเดี๋ยวไปเทแปลงของ
ลูกค้า
ลูกค้าครับ ก็จะให้กินเที่ยงครับ เราไม่สลับเวลาแดดแล้วนะครับ ก็ที่เราก็ วิ่ง เรานะครับวิ่งตัวเรา ก็จะ แบบเป็นเยอะนะ ดู เป็น